เสื้อทิศทางไทยหัวใจรักชาติ ไซส์เล็กสำหรับเด็กราคาเพียงตัวละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
มาเปิดประเด็นกันค่ะเรียกว่างานนี้ห้าวกันให้สุดธนาธรและก็ปิยบุตรค่ะท้าให้ลบชื่อออกจากแผ่นดินไทยหลังถูกร้องคณะก้าวหน้าทำตัวเลียนแบบพรรคการเมือง สืบเนื่องจากกรณีค่ะที่ทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เรียกตัวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้านายปิยบุตรแสงกนกกุลและนางสาวพนิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมการไต่สวนส่วนของกกต.เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากรณีค่ะทางด้านของนายศรีสุวรรณจันยานายกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้มีการยื่นคำร้องว่าการที่คณะก้าวหน้าส่งผู้สมัครสองคนลงเลือกตั้งท้องถิ่นเข้าข่ายมีพฤติกรรมเลียนแบบพรรคการเมืองขัดมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของพรบพรรคการเมืองโดยนายปิยบุตรค่ะมีการเปิดเผยว่าเป็นการเรียกมาชี้แจงของกกต.ยังไม่ทราบว่ากกต.ตั้งข้อกล่าวหาอย่างไรบ้างแต่อยากตั้งข้อสังเกตว่ากรณีที่มีการกล่าวหานั้นมีการร้องมานานแล้วเหตุใดกกต.จึงเพิ่งเรียกให้คณะก้าวหน้ามาชี้แจงในช่วงเวลาที่กำลังจะมีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.แต่ฝากถึงผู้สมัครที่ทางคณะก้าวหน้าสนับสนุนว่ากรณีนี้ไม่มีผลที่จะทำให้ผู้สมัครได้ใบเหลืองใบแดงเพราะตามกฎหมายกำหนดโทษไว้เฉพาะผู้ที่กระทำการเสมือนพรรคการเมืองหากกกต.ระบุว่าคณะก้าวหน้าผิดจะมีโทษปรับและจำคุก การเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมายไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคแล้วก็ไม่มีพรรคการเมืองไหนส่งผู้สมัครมีในบางพื้นที่ที่ส่งในนามกลุ่มดังนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นมันคือความเป็นอิสระของผู้สมัครจึงเกิดคำถามว่าทำไมจึงมีแต่คณะก้าวหน้าที่ถูกร้องเรียนว่าทำตัวเสมือนพรรคการเมืองเนื่องจากสนับสนุนผู้ลงสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นขณะเดียวกันในหลายจังหวัดก็มีการส่งในนามกลุ่มอย่างจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดชลบุรีบ้านใหญ่ที่นั้นก็มีการส่งในนามกลุ่มส่งต่อเนื่องมาหลายสมัยแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทำไมนักร้องคนเดิมจึงจำเพาะเจาะจงร้องเรียนเฉพาะคณะก้าวหน้าที่ผ่านมาร้องกี่เรื่องและสำเร็จกี่เรื่องตกลงแล้วร้องเพื่อสกัดกั้นเราและเลือกที่จะร้องเฉพาะกลุ่มใช่หรือไม่ นอกจากนี้ค่ะนายปิยบุตรยังกล่าวอีกด้วยว่าไม่รู้ว่าคนบางกลุ่มในประเทศนี้จะกลัวอะไรพวกตนเล่นทุกวิถีทางตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เรามาจดตั้งพรรคอนาคตใหม่เล่นมาเรื่อยๆจนยุบพรรคตัดสิทธิ์จึงอยากถามว่าเอาให้ชัดใช้ Liquid Paper ลบชื่อตนกับนายธนาธรออกจากแผ่นดินนี้เลยจึงจะพอใจเพราะวันนั้นจนวันนี้ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วยังเล่นกันไม่เลิกมีคดีความเต็มไปหมดเมื่อเช้านายธนาธรก็โดนเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีที่พูดเรื่องวัคซีนตกลงประเทศนี้ใครที่เห็นไม่ตรงกับผู้มีอำนาจใครที่กำลังจะเป็นความหวังของประชาชนคนมีอำนาจกลุ่มนี้จะต้องเตะสกัดขัดขาหมดตกลงประเทศนี้เป็นของคุณไม่ใช่ของทุกคนใช่หรือไม่ขณะที่ทางด้านของนายธนาธรค่ะก็มีการกล่าวว่าการเมืองท้องถิ่นเป็นการเมืองที่สำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชนคณะก้าวหน้าห่วงใยประเทศจึงลงมาทำเราเชื่อในศักยภาพของประเทศและพลังความคิดสร้างสรรค์ของคนที่อยู่ในเขตท้องถิ่นว่าสามารถทำให้คุณภาพชีวิตคนไทยดีกว่านี้คณะก้าวหน้าจึงอยากผลักดันความเปลี่ยนแปลงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้เกิดขึ้นจริงให้คนรู้สึกว่าประชาธิปไตยมีความหวังหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าแรงบันดาลในนี้ของพวกเราผิดกฎหมายอยากให้พูดออกมาเลยว่าธนาธรห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองทุกระดับ ผมกลับมาพูดเรื่องนี้เพราะยังเชื่อว่าประเทศไทยมีอนาคตมีความหวังสัปดาห์หน้าเราจะแสดงให้เห็นจะมีการแถลงข่าวการบริหารงานของเทศบาลที่พวกเราเข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนหลายเดือนที่ผ่านมาเราทำงานหนักทั้งเรื่องน้ำประปาเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนสวนสาธารณะการดูแลสุขภาพเพื่อให้เห็นว่าการทำงานที่หนักแน่นของเรามันไปได้ดีเชื่อว่าประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลที่เราเข้าไปแนะนำได้ประโยชน์การที่กกต.เรียกคณะก้าวหน้ามาให้ข้อมูลเรื่องการส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งท้องถิ่นเข้าข่ายเลียนแบบพรรคการเมืองตนก็มีข้อสังเกตเช่นเดียวกับนายปิยบุตรว่าพอจะมีการเลือกตั้งทีไรก็มีเรื่องแบบนี้มากวนใจพวกเราทำให้เสียสมาธิเสียเวลาเสียเงินเสียทองหรือแท้จริงมีจุดประสงค์อื่นต้องการให้ผู้สมัครท้องถิ่นที่เราสนับสนุนอยู่เกิดความหวั่นไหวแต่ยืนยันว่าการทำงานของพวกเรามีเจตนาที่ดีไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้องใดๆอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นายธนาธรก็ได้มีการไปรับทราบข้อกล่าวหาในคดี หนึ่งหนึ่งสอง เป็นคดีที่สองและเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการทวิตข้อความระบุว่าผมอยากให้ทุกคนให้ความสนใจกับคดีเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับคนไม่มีชื่อเสียงคนตัวเล็กตัวน้อยที่ไม่มีต้นทุนทางสังคมนี่คือความไม่เป็นธรรมที่ถูกยัดเยียดกับพวกเขาผมอยากให้สังคมร่วมกันออกมาปกป้องพวกเขาและร่วมกันประณามต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมที่มืดมิดเช่นนี้
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ